ท่าไม้ตายในอนิเมะดราก้อนบอลที่สามารถทำลายโลกได้ในครั้งเดียว ในโลกของดราก้อนบอลที่การต่อสู้ทวีความรุนแรงขึ้นจนถึงระดับทำลายดวงดาวได้ ท่าไม้ตายหลายท่าที่ถูกกล่าวขานว่ามีอานุภาพรุนแรงพอที่จะทำลายโลกทั้งใบได้ในพริบตา 1. ซูเปอร์โนวาของฟรีเซอร์ หนึ่งในท่าไม้ตายที่โดดเด่นและเป็นที่จดจำมากที่สุดคือท่าซูเปอร์โนวาของฟรีเซอร์ ท่านี้เป็นการรวบรวมพลังงานมหาศาลไว้ที่ปลายนิ้วชี้ ก่อนจะขยายใหญ่ขึ้นจนมีขนาดมหึมาเหมือนดวงอาทิตย์ขนาดย่อม อานุภาพของมันรุนแรงพอที่จะทำลายดาวเคราะห์อย่างง่ายดาย 2. Planet Burst ของจอมมารบูร่างเด็ก จอมมารบูในร่างดั้งเดิมคิดบู ซึ่งมีสติปัญญาต่ำแต่มีสัญชาตญาณการทำลายล้างสูง ได้แสดงให้เห็นถึงการทำลายโลกที่ง่ายดายและรวดเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ดราก้อนบอลแซด 3. พลังทำลายล้างของเทพฮาไกของบีรุส บีรุส เทพเจ้าแห่งการทำลายล้างมีความสามารถในการทำลายล้างที่เหนือกว่าตัวละครอื่นๆ อย่างสิ้นเชิง เขาสามารถทำลายดาวเคราะห์ได้โดยแทบไม่ต้องออกแรง 4. การหลีกกันของ vegeta ท่าไม้ตายประจำตัวของ vegeta ที่ใช้ครั้งแรกในการต่อสู้กับโกคูบนโลก เป็นท่าที่ vegeta ยืนยันด้วยตนเองว่ามีพลังทำลายล้างสูงพอที่จะทำลายโลกได้
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับท่าไม้ตายใน Dragon Ball ที่สามารถทำลายโลกได้ในครั้งเดียว หากเพื่อนๆมีท่าไม้ตายไหนที่คิดว่าสามารถทำลายโลกได้ที่ผมไม่ได้กล่าวถึง ก็สามารถคอมเมนต์และแลกเปลี่ยนกันได้นะครับถ้างั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ